สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาเกาะติดขอบสนามกับภารกิจล่าสุดของหมอนทองวิทยา ที่กำลังจะเปลี่ยนจากผู้รับมาเป็นผู้ให้ในศึกฟุตบอลการกุศลที่อยุธยาครับ ต้องบอกเลยว่าปรากฏการณ์หมอนทองฟีเวอร์นี้มันยังจบง่ายๆครับ หลังจากที่น้องๆเขาได้สร้างชื่อเสียง จนกลายเป็นทีมขวัญใจมหาชน ยอดเงินบริจาคหลั่งไหลเข้ามา ทรัพย์สินของทีมตอนนี้ทะลุหลักล้าน ได้ทั้งรถบัสคันใหม่ ได้ทั้งรถบัสไฟฟ้า อี วี ที่กำลังจะส่งมอบ แต่สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือ หัวใจของท่านอาจารย์สกลและน้องๆนักเตะครับ ที่เขาไม่ได้เก็บความสำเร็จไว้ในรั้วโรงเรียน แต่เลือกที่จะคืนกำไรให้สังคมทันที โปรแกรมสำคัญที่เพื่อนๆต้องกาปฏิทินรอเลยครับ คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ หมอนทองวิทยาจะยกพลบุกไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา สิบห้า นาฬิกา แมตช์นี้มีความหมายมากครับ เพราะคู่แข่งของเขาคือทีมจากบางบาน เพื่อนๆคงทราบข่าวกันดีว่าอำเภอบางบานคือพื้นที่รับน้ำ เป็นแก้มลิงที่ต้องเสียสละ ยอมให้น้ำท่วมบ้านเรือนเพื่อช่วยคนส่วนใหญ่ พี่น้องชาวบางบานลำบากกันมานาน การที่หมอนทองวิทยาซึ่งเป็นตัวแทนของคนตัวเล็กๆที่สู้ชีวิต เดินทางไปเตะบอลเพื่อช่วยเหลือคนบางบานที่สู้ชีวิตเหมือนกัน ผมว่ามันคือภาพที่งดงามมาก มันคือ solidarity หรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนตัวเล็กๆครับ แต่ก็มีเรื่องที่ผมแอบเป็นห่วงนิดนึงครับเพื่อนๆ ต้องยอมรับว่าคิวงานของน้องๆตอนนี้โหดยิ่งกว่าดาราซะอีก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องๆเพิ่งจะลงแข่งรายการทวารวดีเกมส์รอบคัดเลือกที่เจอกับสายมิตรศึกษาซึ่งเป็นทีมแกร่ง เกมนั้นใส่กันยับเสมอในเวลาและไปแพ้จุดโทษ ร่างกายของเด็กวัย สิบห้าถึงสิบแปด ปี ที่ต้องเดินสายออกงาน ถ่ายรายการ รับรางวัล แล้วต้องแข่งบอลถ้วยติดต่อกันแบบนี้ ความล้าถามหาแน่นอนครับ มีข่าวว่าทีมต้องยกเลิกคิวไปดูบอลทีมชาติไทย เพราะเด็กๆป่วยและล้ากันมาก ดังนั้นแมตช์วันที่ ยี่สิบห้า นี้ที่อยุธยา ผมอยากให้เพื่อนๆที่ไปเชียร์หรือดูไลฟ์ช่วยกันส่งกำลังใจให้น้องๆเยอะๆนะครับ พวกเขาสู้ด้วยใจจริงๆ แน่นอนครับว่าไฮไลท์สำคัญยังคงอยู่ที่เตวรากร หรือเจ้าของฉายาวิติงย่าแห่งหมอนทอง ที่ลีลายังจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิม พร้อมกับกัปตันภูริ และเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่จะหอบเอารถขันฝันคันใหม่ไปโชว์ฝีเท้าให้พี่น้องอยุธยาได้ดู และนี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เพราะหลังจากจบภารกิจช่วยน้ำท่วมภาคกลางแล้ว เดือนมกราคม หมอนทองวิทยามีแผนจะลงไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อเลยครับ นี่คือการใช้ฟุตบอลเป็นทูตวัฒนธรรม เชื่อมโยงพี่น้องมุสลิมจากภาคกลางสู่ภาคใต้ ผมขนลุกเลยครับ คิดดูสิครับว่าพลังของฟุตบอลลูกกลมๆ มันพาพวกเขาไปไกลขนาดไหน
สุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ใครอยู่ใกล้ๆอยุธยา ไปเจอกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดได้นะครับ บัตรเข้าชมคงจะเป็นการร่วมบริจาคตามศรัทธาไปช่วยชาวบางบาลกัน ส่วนใครที่ไม่สะดวกเดินทาง รอเช็คหน้าเพจข่าวท้องถิ่นของอยุธยา หรือ Facebook Fanpage ฟุตบอลสายภูธรน่าจะมีไลฟ์สดให้ดูแน่นอนครับ มาร่วมกันส่งเสียงเชียร์ให้รถขันฝันคันนี้ วิ่งไปให้ถึงเป้าหมาย ไม่ใช่เพื่อถ้วยรางวัล แต่เพื่อรอยยิ้มของพี่น้องผู้ประสบภัย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ